โฉมหน้าบุตรสาวกิ๊ฟท์ ที-สเกิร์ต อดีตเกิร์ลกรุ๊ปในยุค เก้าสิบ หากย้อนกลับไปในยุค เก้าสิบ หลายคนคงจะรู้จักกิ๊ฟท์ ธิติยา หนึ่งในสามสาวนักร้องวง ที-สเกิร์ตกันเป็นอย่างดี เพราะในช่วงเวลานั้นวง ที-สเกิร์ตมีเพลงดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ปัจจุบันสาวกิ๊ฟท์ได้ออกจากวงการไปดูแลสามี ภรวัฒน์ ชินอักษร และบุตรสาวน้องฟร้องกรยา แถมเธอยังประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทอีกด้วย ในตำแหน่งผู้จัดการแผนกสัมพันธ์และคอลเซ็นเตอร์ บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งทำมา หก ปีแล้ว และรู้สึกแฮปปี้สนุกกับงานที่ทำอยู่ สาวกิ๊ฟท์ยังบอกอีกว่า มนุษย์เงินเดือนแตกต่างจากนักร้องมากๆ เพราะที่ตนดูแลมีหลายประเภท ทั้งน่ารักมากไปจนถึงน่ารักน้อยหน่อยก็มี ต้องใช้วาทศิลป์ในการเจรจามากอยู่เหมือนกัน โดยเจ้าตัวได้พาบุตรสาวน้องฟร้องออกมาเจอพี่ๆสื่ออีกครั้ง งานนี้สาวกิ๊ฟท์ยังอัปเดตชีวิตให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอีกด้วย โดยเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่า ปัจจุบันเธอดำรงตำแหน่งผู้จัดการแผนกสัมพันธ์และคอลเซ็นเตอร์บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งตนทำมา หก ปีแล้ว และรู้สึกแฮปปี้ สนุกกับงานที่ทำอยู่ ในส่วนของการเป็นคุณแม่ให้กับบุตรสาวน้องฟร้อง เจ้าตัวบอกว่าบุตรสมัยนี้ต้องเลี้ยงแบบใกล้ชิด ปกติแล้วเธอจะตื่นตีห้าเพื่อไปส่งบุตรที่โรงเรียน และเข้านอนตอนสามทุ่มตรง ถามว่าเขามีแววเป็นนักร้องไหม มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้อยากให้เขาเรียนเต็มที่ เพราะตนมองว่าสุดท้ายแล้วการศึกษาสำคัญที่สุด ก่อนหน้านี้ปลื้มปิ่มรับวันแม่ล่วงหน้าไปแล้ว สำหรับกิ๊ฟท์ ธิติยานพพงษากิจ หรือกิ๊ฟท์ ที-สเกิร์ต ที่ได้โพสต์รูปคู่กับบุตรสาวคนสวยในงานวันแม่อีกด้วย